สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน FC ทุกท่าน วันนี้ยายพาทำราดหน้ายอดผักกินนะ มาดูวิธีทำกันค่ะ วันนี้ทำราดหน้านะเพื่อนๆ ยายก็ไปซื้อยอดผักมา อ่อนมั่งแก่มั่งเนาะก็เอาแต่อ่อนๆแก่ๆก็ทิ้งไป มาหมักหมูกันนะเพื่อนๆ หมู2 ขีด ซีอิ๊วขาว2 ช้อน น้ำมันหอย2 ช้อน น้ำมันพืช2 ช้อน น้ำตาล2 ช้อนนะทุกคน หมักไว้ ตอนหมักอะยายว่ายายเปิดกล้อง สรุปแล้วมาดูยายไม่ได้เปิดกล้อง เลยต้องมาบอก FC แบบนี้นะ ขอโทษขออภัยเด้อทำตามที่ยายบอกเลยค่ะ ถ้าสูตรยายนะ แล้วก็ลืมไข่2 ฟองนะคะ ไข่ไก่2 ฟอง ยายก็แช่เส้นหมี่ไว้จนนิ่มแล้วนะทุกคน เวลาเราแช่พอเส้นหมี่นิ่มแล้วก็ เปิดน้ำทิ้งสักรอบสองรอบนะ เพราะบางทีอ่ะ เส้นหมี่มันมีกลิ่นสาบของแป้งนะ ยายจะเอาล้างทิ้งอย่างนี้แหละ ทุกครั้งที่ทำแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ยายก็จะใส่เลยนะ ถ้ารอใส่ตอนน้ำมันร้อน เส้นมันจะติดทุกคน ใส่ตอนน้ำมันไม่ร้อนอ่ะ ถ้าใส่ตอนน้ำมันร้อนเส้นจะติดกระทะนะ ยายก็จะใส่ซีอิ๊วลงไป เพิ่มความอร่อยของเส้นด้วยการใส่ชูรสลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เส้นไม่จืดทุกคนทำแบบนี้เส้นไม่จืด แล้วก็ผัดจนกว่าเส้นจะสุกนะทุกคน ถ้าเส้นมันยาวนะทุกคนเราก็ตัดได้นะ เอาตะหลิวตัดออกเลย ให้มันสั้นๆ มาทำน้ำแป้งกันนะทุกคน ยายใช้แป้งข้าวโพดนะ ยายกะกะเอานะ จะใช้แป้ง ข้าวโพดหรือแป้งเท้าก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นแป้งมันอ่ะมันจะ เป็นราดหน้าที่แบบ แป้งใสๆไง อันนี้เราจะทำเป็นแบบแป้งขุ่นๆนะ สไตล์ ราดหน้ายอดผักว่างั้นอ่ะ ให้มันมีความเป็นราดหน้ายอดผักหน่อย ยายอันนี้ยายไม่กะปริมาณนะยายแค่ทำให้สีสันมันสวยเพราะว่าเดี๋ยวยายไปปรุงในน้ำถ้าจะให้ยายกะเหมือนมืออาชีพยายกะไม่เป็น เอาอันนี้ที่ทำนี่คือเอาสีสันของน้ำแป้งนะ เดี๋ยวเราปรุงในหม้ออีกทีอันนี้เราก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ซีอิ๊วไปหน่อย ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อย มีซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำนิดนึง เห็นไหมแป้งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะอันนี้ยังเป็น มันเหนียว ซอสหอย <laughs> ลืมอีกแล้วนะเพื่อนเอากระทะตั้งน้ำมันลืมเปิดกล้องอีกแล้วก็เจียวกระเทียมนะทุกคน พอกระเทียมเหลืองใช่ไหม ก็เอาเต้าเจี้ยวลงไปผัดให้มันหอมถ้าเต้าเจี้ยวผัดลงไปมันก็จะหอมนะทุกคน ผัดลงไป มันจะเพิ่มความหอมนะมันจะเพิ่มความหอม พอหอมดีแล้วยายก็เอาน้ำลง แล้วก็รอน้ำเดือดนะคะรอน้ำเดือด น้ำเดือดยายก็เอาหมูลงนะทุกคน ยายก็จะปรุงรสแล้วนะทุกคน ขั้นแรกก็ชิมก่อน ขาดเกลือ ยายก็จะปรุงอ่อนๆก่อนนะเพราะในน้ำแป้งเราก็ปรุงไปแล้วใน หมูหมักเราก็ปรุงไปแล้ว เราก็จะปรุงอ่อนๆไปก่อน ก็ใส่ชูรสลงไป น้ำตาลปี๊บลงไป เอ้ย น้ำตาลทรายพูดผิด คนเข้าไปทุกคน คนให้ทุกอย่างละลายแล้วก็ชิม อ่อนหวาน อ่อนหวาน ราดหน้าต้องหวาน โอเคใช้ได้แล้ว ส่วนผักนี่นะ ยายล้างแล้วยายผึ่งให้แห้ง ตอนล้างยายก็แช่เกลือแช่อะไรเรียบร้อยแล้วยายก็ผึ่งให้แห้งล้างตั้งแต่เมื่อวานแหละ แล้วก็มาหั่น
ขาดเค็มนิดนึง
อ่ะพอ อ่ะ ตอนนี้ก็ให้ผู้ช่วยมาเทไอ้นี่นะ เทน้ำแป้งนะทุกคน รสชาติใช้ได้แล้ว อันนี้คือราดหน้ายอดผักนะทุกคน พอแล้วพ่อเดี๋ยวข้นเกิน เอาผักมาใส่ แล้วก็ใส่ผัก
ใส่ผัก
โอเค ยายจะใส่ผักทีหลังนะทุกคน ไม่ว่าจะทำราดหน้าอะไร ยายก็จะใส่ผักทีหลัง ผักมันก็จะไม่เฉา ล้างผักให้สะอาดก็ไม่ต้องลวก ไม่ต้องลวกก่อนนั้นทุกคน
ชูรสใส่ยัง
น้ำอาจจะข้นไปนิดนะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบน้ำข้นก็ใส่แป้งน้อยๆนะ ยายก็จะพอแล้วนะทุกคน
น่ากินแล้ว
น่ากินแล้วเนี่ย อ่ะ ตาประเดิมหน่อยสิ
มาเลย
<laughs> คนชิม คนชิม
เป็นกัน
ทำราดหน้าทุกครั้งที่ยายทำ ยายจะใส่ผักสุดท้ายตลอด
ไม่ใส่จานนะใส่ชาม
เพราะผักมันจะเขียวสวย ประเดิมนะ คุณตาประเดิม
ขอน้ำหน่อย
เอาน้ำใช่ไหม
ใช่ พอแล้วก็พริก
เอาหมูไหม เอาหมูหน่อยอ่ะ
หมูมาหมูมียัง แล้วก็พริกไทยใส่
เละเทะเลยขอบชาม
ให้หอมหอม
แล้วก็ใส่พริกไทย เอาชิมโชว์ FC หน่อย
ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
เอาน้ำส้มไหมล่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ร้อน
ร้อน ใจเย็นๆ ส่วนมากตาไม่ชอบกินน้ำส้มนะทุกคน
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วนะ โอเค เพื่อนๆ มากินด้วยกันจ้า อร่อยไหม
ใส่น้ำส้มหน่อยอร่อยเลย
สุดยอดเลยนะ
ปรุงแล้วยิ่งอร่อย
ราดหน้ายอดผักของยัยเทือง เพื่อนๆ เส้นนี้ถ้าใครไม่ชอบดำก็ใส่ซีอิ๊วให้น้อยนะ วันนี้ยายรู้สึกว่ายายใส่ซีอิ๊วหนักมือไปหน่อย มันก็เลยดำๆ ราดหน้ายอดผักของยายก็เสร็จแล้วนะ ทุกคน มากินด้วยกันค่ะ